มาแล้วสมาชิกสมทบ
นวดนวด สองพี่น้อง
จากระยองฮิ ดีจ้า
มามามา Good morning
ฮะ กินแล้ว
โทนี่กระลอกรอน
มาแล้วดรฝน
กระลอกดอนใส่หมอ หมอโพกหัว
จากระยอง
เอาแต่ใส่มานำ
ไอ้เพื่อนเลยนะ
ไปมาหนึ่งไปขนของ เอาไว้นี่ของ
เพื่อนหมอบอกเพื่อน
ม่อนกับหนึ่งไปขนของ
เพื่อนเพื่อนหมอโทนี่
วัยรุ่นไปขนของ
เบิ่งมันติดตามนะเบิ่งลักษณะ
นั่งนี่ลูกนั่งนี่นั่ง
วัยรุ่นวัยรุ่น
ไว้เจ็บมานั่งนี่ใกล้ๆย่าถอยมา
เพื่อนผล
บอแม้ถ้าเบิ่งเพื่อนโทนี่อันนี้เบิ่งลักษณะมันคุกกี้
ทวนนะ
บริการบ่
คุกกี้นะ
ทวนคือสีเอาเดาถือเนาะ
เป็นแนวแนว
แต่เบิ่ง
เข้ามาใน
เบิ่งลักษณะ
mr.สุรนารีแล้ว กว้างใหญ่ไพศาล
เบิ่งมันเศร้าของอะไรนำกันนี่นะ
อืม
อันเพื่อนผลมันสิบ่ไป
ลืมกัน มันไปลืมเบิดละเพื่อนพี่ฝน
ถ้าเบิ่งก่อน
อืมจะเป็นนักวิเคราะห์ศาสตร์ บัณฑิต
ถ้าเบิ่งก่อนนะเดี๋ยวโทนี่มาถาม
มาแล้วของ
ป้าโทนี่
อะไรของฝากอะไรของ
โทนี่หัวงอกแล้วบัดนี้โทนี่
ไอ้ผม เอาทำไมผมเป็นสีนี้ ไม่เจอกันเมื่อกี่อาทิตย์เองทำไมผมกลายเปลี่ยนเป็นสีแบบนี้
เว้าเรื่องกระลอกดอนอยู่ นั่งไออยู่
อันนี้เพื่อนก็ล่า
ดูกล้องไม่มีมือถือไม่มีมือจับ
เรียนสัตวแพทย์อยู่เนี่ยกำลังสิจบแล้ว
สวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะอ่า
เพื่อนก็ล่าบ่
ใช่
อ๋อ
นี่ก็
แล้วก็ล่าล่ะ
ก็ล่าอยุน
เอามันก็อยู่ในห้อง
ว้า
เราชอบแล้ว
ก็ล่าเขามารับพี่
กลายพันธุ์ไปแล้วเต้ย
เออ
โอ้ย
เอามานั่งหาที่นั่งโอ้ยเจ็บก้น
อันนี้นี่
เพื่อสิมาหอดกระได
ของยูทูบเบอร์ด้วยเนี่ย
เอา
ของยูทูบเบอร์
มอบ
ของของยูทูบเบอร์เหรอ
ขอบใจ
เต้ยเป็นคนเต้ยเป็นคนสอนสอนใช้งาน
ทำพิธีมอบยังไงทำพิธีมอบยังไง
ได้
เออเอาเต้ยมาสอนดิเห็นไหมเอามือถือถือเอาอยู่นี่
ตาย
แจกแจงข้าวของนะคะ เอาลองดูค่ะ
เอา มามาโอ้ยขอบคุณหลาย
อ่าร่ำรวยร่ำรวย
ๆ
ค่ะ
ได้บุญ
หนึ่ง
เปลี่ยนได้บ่ดิให้พ่อ
ได้บุญ
แกะ
โอ้นุ่มเท่านุ่ม
สิเปลี่ยนเลยบอกหรือว่าจั่งใด
พุ่นน่ะมี
ข่อยมักแต่นุ่มๆ
ลองลองดูกันนะ
มีฮอนแนวนวด
ลองดูนะ
มีฮอนแนวนวดพุ่นน่ะเออพี่เต้ากับบัดนี้แหละ
เดี๋ยว บอบ
ไหน
แกะอาวุธของย่าสิ
มีเครื่องหาจริงๆก็ได้
ยันยันไปเรื่องใหญ่
ก็
ตอนเขาพิธี
มือจับ
เปลี่ยนก็ได้
กันสั่น
เอาเต้ยอันนี้มันมีสองถุงไม่ใช่เหรอ
วางกับกับ
โอ้ยผมอ้วนๆเนี่ยจ้ะ
นี่เด้นี่เด้
มันเขาเบิ่งดูรองเท้า
อะไร
ไอ้มันใจมันสิบ่ดี
เป็นคน
เอาใส่บ่ได้บ่
มันเขิน
ของใคร
บ่บ่บ่
เฮ้ยระวังระวัง
ใส่ไปมันจะ
ไปมัน
หักเบา
มีความรู้สึก
นั่นแหละ
มันจะมีความรู้สึกว่าใส่แล้วมันเกินนิดนึงแต่มันก็ใส่ได้
ของใคร
ของอะไรอะ
โอเลย
เดี๋ยวดึงนี่
อ่า อันนี้เอารถกับอาต่ายเลือกเอาจะเอาสีไหนกัน
บ่บ่แก้ดอกอันกาบัดนี้
เดี๋ยว
ๆเอาให้พี่เต้ยให้พี่
ว่ามีแต่แบรนด์
มา
เต้ยดู
เนมทั้งนั้น
เออ
เอาไปให้พี่เต้ยทำดู
เดี๋ยวอาตายเลือกก่อน
ไม่ต้องงับลงไป
โอ้เที่ยวหน้าสิมาแต่เช้า
ตายมากเลย
อ่านี่อโศนะคะ
มาแต่เมื่อวาน
โอ้
ลองใส่ดู
ก็ได้มอบมอบ
อ่ะ เลือกเอาสีอย่าง
เฮ้ยนี่ของพ่อแม่นบ่นี่
สวยทั้งคู่
อันนี้เข็มขัดด้วย
จะเลือกก่อน
เที่ยวหน้านี่สิมาแต่เช้า
พ่อเกือบแตะบอก
คือมาแต่เมื่อวานนะเก่าเมื่อวาน
เอ้าเกือบโบไม่มีเหรอของพ่อเกือบโบ
มีแต่กระเป๋า ไปทางใดก็มีแต่กระเป๋า
เกือบแต่นี่ล่ะ
สั้น
เหมือนกันไม่ใช่เหรอเกือบเหมือน
คนละสีซื้อ
เออ
ใช่ใช่ต่างกันนิดเดียว
เออ
เดี๋ยวจะใส่แล้วเนี่ย
ลองไหมล่ะ
ใส่ของมอเตอร์นั่นแหละ
มันใหญ่เกินไปละมั้ง
ฮะ
ไอ้เต้ย
เติ้ล
เอารองเท้าเบอร์ใหญ่ขนาด
ใส่รองเท้า
อันเนี้ยเสื้ออะไร
มาให้ผม
อ่าอ่าอ่า
ใส่ได้ไหม
รับรับได้อยู่
นี่บอกนี่บอกว่า
ลับๆว่าซั่น
อุ้ยนี่เดี๋ยวพอดีอยู่
พอดีพอดีพอดีเออ
ว่ามันมาแจกของเลย
เออ
เวลาเมามันสิบ่สะดุดบ่
ว่ามันมาแจกของน้ำบวช
เขาว่าสิโยกพักที่ลงสอสอ
เวลาเมาสิบ่สะดุดเขาบ่
อ่ะ
เอา
เต้ยมาแม่มาสอนมือจับให้ยะให้อันป้า
ม่อนเลยเอาของม่อนมา
แป๊บนึงเด้อ
ไปเอาแต่รองเท้าดอกเสื้อให้ม่อน
เอาก็ยังว่าเขา เขาก็เห็นเพิ่นใส่เกือบแตะเขาก็ถาม
เอาคือเบิดเร็วแท้ มื้อวานนี่คือย่างหลายรอบอยู่เฮ้ยปลาเล่เด้
เอาเกิบแตะของพ่อเต้ยล่ะ
เอาของแท้ก็ของปลอมบ่เท้า
นี่เด้
ใส่ยัง
เอารูปเบิ่งก่อนนะ
ซุปแล้ว เอาเยเล่เด้
พอดีพอดีไหม
อันนี้ทูบอยู่ห่างยังนี่
นี้
ของของยายเลล่ะ
อันเดียวผมมีสายขักเลยค่ะเพื่อนนี่สั่งแต่เอาแบบสาย
เยเล่สนิเกอร์อยู่นั่นน่ะ
อยู่ไหน
ซุปสอง สบายบ่ต้องยากแล้ว ซุปสองข้าง
อ่า
ซุปเลยแบบนี้
นี่
อ้าวไหนยายเล
เออที่เห็นอยู่
เยเล่เด้
ยายเลไม่ได้มา
อ้าว
อ้าว
ยายเลเบี้ยว
อันนี้ของยายเลแล้วก็เอาแตะ
อันนี้เหรอ
คันยังเออ
แตะลุงหลั่นเดเต้ย
แตะลุงรัน
ก็รู้ว่าจะเอาสีจะมีระบบสี
ยายเล่นบ่รับฝาก
นี่เด้นี่เด้
แล้วแต่อันนั้น
บ่รับปาก
แตะลุงรัน
ยึด
เอายุกยกมาทั้ง
นี่เบิร์ด
ยึดของฝาก
ถุงเลย
ยกไป
เลย
เจ้าเลือกรอด
เลยเอามาไว้ทางนี้
จะได้แจกแจง
เขามีจักสีก่อนคือกันล่ะ
ใส่ได้ไหม
พอดีเลยเนาะใบสับ
โอเคโอเค
เออ
เอาอันโคราชได้สัตว์เนี่ยแหละ
อัน
เอา
อันนี้ก็ลูกศิษย์อัน
ก็ล่ะอยู่ในหอประชุม
ไปหาแม่อยู่อันอันพัทยาแม่อันแม่
เอาบอก
ของฝาก
ได้อัน
คุณน่ะ
สามีฝรั่ง
จากโคราช
นั่งอยู่นี่ฮอดแรงพุ่นน่ะพ่อน่ะ
เขาก็ซื้อมาฝากอันนี้
บอกเขาก็บ่ได้เอาเต็นท์มานำเนาะเพื่อได้พัก
ของลุงหลั่นเบอร์สี่สิบ
นี่
โอเค
นั่งนี่ก็ได้
ถ้าผักอยู่สิทีสามโลเมื่อบอก
มันคือหมุนรอบอันนี้นั่งอี
อันนี้มันหมุนมันมันจั่งซี้ล่ะ
บ่
อะ โทรศัพท์ใส่เด้อ
อันนี้
อ่าโทนี่คือบริการ
นี่นี่ โทนี่ใส่สีนี้
เดี๋ยว
อัน
คือไหมอะสีเนี้ย
คือมันก็ได้หมดไหม
สีน้ำตาลสีน้ำมันได้อยู่
เอาบ่เด้บ่เด้บ่เด้
วันนี้
จังซี่บ่
แม่นแม่น
เขาฝากมาถามเมื่อไรจะไปสมัครงาน
พูดได้
เปิด เปิดแสงอะไร
เออ
เป็นยังไงยายหมอสรุป
นี่ล่ะได้แล้ว
แบบแบบเขามารีดตามเท้ามันหลอกไปพร้อมนะมันมีแนวมัดเนาะ
ก็ได้อยู่ ได้แต่คู่ตายนี่ล่ะ
แล้วงอกแงกงอกแงกไปงอกแงก
โอ้หรือยัง
มัน
มานะ
เต้ยซ้อมทำกล้องนะ
ต้องรีด ต้องมันนี่
ถ่ายให้เป็นอะไรยังไงทำหน้าที่
เอออย่าให้ได้มีปัญหา
ไปต้องผมนะกระปูเด้
โอ้ยมีแต่คนได้ของฝากเนาะ
เรามีอันอันนี้
อันนี้สองคนสองคู่นี้ได้กระเป๋า
ที่เราไม่ใช้อ่ะ เราซื้อใหม่แล้วเมื่อกี้
ได้
เอาไหม
ได้กระเป๋า
แกะ
ซื้อไว้สัตว์
กระเป๋า
แล้วมันเป็นยังไงนะ
เนี่ย ไม่มันมีแค่มันไอ้ลอก
มันเคยใส่เงินล้านเงินอะไรมาแล้ว
มันลอกตรงสายนิดเดียว
เวลาไปงานตรงงานแต่งอ่ะได้โทรศัพท์กับกระเป๋า
นี่ อันเนี้ย
เล็กๆ
ตังค์
เนี่ย
ก็ติเออ
ก็พอละ
เออ นอกนั้นมันไม่เป็นไร
แต่ว่าเอาไปโรงเรียนบ่ได้
แค่ว่าเราเกษียณอายุมันเฉย
ของบ่พอ
อืมอีหยังก็
มันต้องอีกสองกระเป๋า
เอ๊ะรถนี่สิบ่แน่นย้อนของฝากนี่บ่วะบัดเมื่อนี่
ๆอ่ะ ถ้าจะใส่อะไร
อืม
อันนี้ อันนี้ของโกนะคะ
เออใส่
เอาพี่ขันป้าพี่
เบิ่งเด้อแต่นี่ก็
เอ่อ
กระเป๋าตัวไหนวะ
ยังอัน เสร็จละ
โกหนึ่ง
อันรู้มันได้ครึ่งเดียวเด้
เออของมัน
อันนี้เขียนป้ายเรียบร้อยนะคะยายหมอคะ
อืม โก
เออ
เห็นบ่ขนาดคนใส่คนใส่นี่ยังได้ครึ่งเดียวนะคะ
อันนี้ ยายเลกับอาหลันนะคะ
เร ลั่นเล
ของนั้น
อืม
เรียบร้อยแล้ว
เอาอันนี้ตาเตี้ย
บ่มีหยังหลายเลย
อืม
สงสัยจะได้ใช้อันนี้ไปคือโรงเรียน
ใส่เข้าไปเตี้ยอะไรก็ได้
อืม
เออใช่
อืม
ยินบอกดอก
เอาฝากใส่ในเตี้ยนี่ฝากกล้องนี้ไว้เนี่ย
เวลาเวลาฉันไปโรงเรียนเนี่ยฉันคงจะได้ใส่อัน
ยัดลงไป
อืม
กระเป๋าเดิมฉันนะ
อะไรนะ
เวลาไปโรงเรียนเนี่ยต้องได้ใส่กระเป๋าเดิมไปนะ
มันจัง
ก็แล้วแต่
ทำไม
อเนกประสงค์
เธอ
เพราะว่าของฉันนี่หลายเหลือเกิน
เธอจะใส่ตอนไหน
อันอันนี้มันไม่หมดดอกปะติ
เออ
บอกว่าขี่มอเตอร์ไซค์ไปแหน่ผมมีแต่ขี่รถอย่างโว้ยมอเตอร์ไซค์ไปยังไดของคนหนึ่งว่ามัน
เออคือการอุตส่าห์ซื้อรถไฟฟ้ามา
หนึ่งถ้าเป็นไม่ไงนะ
บ่พอสิได้ใช้ของหลาย
มากมาย
ไปโรงเรียนต้องหาบ
โอ้ไม่ได้หมอสรุปแล้วทำไมเธอเปิดวิดีโอไว้แบบนี้
เอา แล้วก็โทษเนาะเฮ็ด
ซ้อมเหรอ
ใช้ทำงาน
ไล่สดกันไล่สดอยู่ได้เลย
อันนี้ไงนี่ไงก็ ก็เอา
ให้เอาอะไรสดอยู่เนี่ยแปดนาที
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วเป็นยูทูบเบอร์ผมอยากบอก
เอาเอาอยู่นี่อยู่
ก่อนยูทูบเบอร์
นี่นี่ไง ฮัลโหลซ้อมนะคะ ซ้อมของใหม่ค่ะ
เอาทำไมเป็นแนวตั้งระบาดดิ
เอ้ามันก็ไปได้หมดไง
มันต้องอยู่ทางเดียวกัน
โอ้ เข้าทางแล้วบัดนี้ยิ้ม
เข้าทางได้
ล็อกเลยล็อกเปิดล็อก
ล็อก
แก้ว
ตรงนี้ข้างหลังข้างหลัง
ไนเตอร์ จะให้
ลำนึง
เออนี่
ไปทางนี้
บ่รบกวน
ข้างหลัง
ไม่ให้
มันบ่น่า
ดอกบัดนี้
มันติง
น่าสิบ่ balance พอ
ลำนึงเอ้ย
เออดำเนินไป
เออ อย่ามา balance มันจะมาชนนี้เดี๋ยวมันก็ลง
เพิ่นก็สิได้ไป
อืม ได้แล้ว
เออ
ภาคไปเรื่อยวันนี้
เออ
มารวมญาติแล้วนะคะ นี่หลานเบอร์หนึ่ง เมื่อชมพูหมดไปหลายตังค์แล้ว ซื้อของฝากคนนั้นคนไหน
หมื่นปลาย
ค่ะ
หมื่นปลายสองหมื่น
ของยายหมอก็ได้นี่แหละไม้กันสั่นนี่แหละ
อะไร
ยามได้ร้านเบอร์สองเบอร์สามก็สิได้ของฝาก
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เบอร์หนึ่ง
ใกล้กูจะหมดตัวแล้ว
เบอร์สอง เบอร์สอง
ความขอเอกสารสมัคร
เบอร์สองก๊อตเบอร์สามเต้ย
งาน
ใกล้กูจะได้ไปกู้อีกแล้ว
เอวเบอร์อะไรนะเข็มขัดอะเอวเท่าไหร่
ยี่
อันนี้เบอร์กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบนี่สองตัวนี้
โอ้ย สามสิบบ่
เมื่อไหร่
เอวเท่าไหร่
เอวสามสามสามสี่
คนนี้ได้อะไรบ้าง คนนี้ได้อะไรเข็มขัดครูแลได้อะไร
เอา
รองเท้า
เข็มขัดกับ
เอาเอาเอาถุงออก
รองเท้า
รองเท้าโอ้โห
นะคะที่มันเป็นไอ้พลาสติกอะค่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
คุณครู
ข้างนอกข้างนอก
ตรงตรงโลโก้
คุณโครถได้กระเป๋า
เออตรงนี่นี่นี่ไม่ไม่
อะไร
เสื้อนี่ของใครเสื้อนี่ของใคร
ไม่นี่ไง ไม่
ต้องเปลี่ยน
อันนี้เอา
ตรงนั้น
ตำแหน่งแล้วต้องเป็นพอเลยดูรองเท้าพอ
นี่ออกเหรอ
เอาบอกบ่เนี่ย
ตอบบ่พาน
ฮะ
เอาออกอยู่บ่
พอโสพลได้อะไร
เอาออกยังไงอ่ะ
ร้อยพอดื้อ
เยอะแยะเว้ย
ดึงออกแล้วตัว
ดึงออกเลย
อันนี้เหรอ
ถอดเสื้อวอร์มไว้นี่
นี่
เสื้อวอร์มใส่กระเป๋าไว้
ก็สวยอยู่นะเนี่ยก
ต่อหกสิบ
เราหกสิบที่ได้ห้าสิบ
ระเป๋าเนี่ย
อ่า
เมื่อใดเอาไปยัดใส่นั่นเบิ่แล้วได้คู่ตายบัดมรดกเพิ่น
เออ อันไหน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 
เปลี่ยนกระเป๋าทันทีว่ะ
เปลี่ยนกระเป๋าทันทีเพิ่นน่ะ
ฮะ จะวางแผนมาแล้วนะคะ
พุ่นทั้งสองคนเปลี่ยนทั้งสองเลยบาทนี่แม่มึง
เปลี่ยนที่นี่พอดีนี่
โอ้เออ ดูดีขึ้นมา
โอ้มาสร้างมันแหละ
ชอบงาน
ทันทีค่ะ
ก็จะถือขึ้นไปอย่างนี้นะคะ
อันนี้เออ
เพิ่นน่ะ
โอ้ย
โอเคเลยเหมาะแมทนะคะ กับรองเท้าค่ะ ค่ะดีแมท
เพิ่นน่ะเออ น้ำตาลกับน้ำตาล
เมื่อใดใส่สีดำก็สิไปเปลี่ยนกับปลรถหรือเปล่า
โอ้เอามาติ
อืม
ว่าเขาก็
อ่าเต้ยถ่ายรูปหมู่สิ
ก็เลยบอก
เลยเหรอ
เออ ลองดู
แก้วแล้ว
จัดแจง
ต้องเอาของมาตั้งเด้
มามามาถ่ายรูปหมูนี่นี่ไม่อยู่ถ่ายอยู่กุ้มด้านหลังนี่กล้องหาทางโน้นแสงจะได้เข้ามา
อ้าว ไปเอาไอ้ ถุงกระดาษสีเขียวไหนมีขนมช็อกโกแลตตัวนี้เอามา
ตาตาเตอร์นี่ต่อไป ไปไปมาเดี๋ยวว่า เป็นอันยังก็ผู้จัดการส่วนตัวดาราเดี๋ยวหมอ
เออเอาของไว้ทางข้าง เต้ยเอาของไว้ด้านข้างนี่
เหมือนเอ ศุภชัย
มันคือแล้วกูเอาว่า
ข้างนี้ข้างนี้เออ
ผู้จัดการดารา
ผู้จัดการดารา
อืม
อ่า
เออ
อืม
เออ
อะไรแกเขาใส่จังสันอยู่แค่
มันมีหมองเลยเนาะ
หัว
มันว่าไขว่กัน
อ๋อต้องอย่างนี้นะ
ดู
อืมก็ผ่าอย่างนี้นะเวลาที่เกียจ
มันมันไม่ยาวไปหมดสายกระเป๋าเรื่องเลย
มันบ่ยาวแต่ว่าคนคนก็หิวนี่มันบ่อยากสูง
ปั๊บได้อยู่
เอาก็ปรับให้มัน
คนหิวว่าสูงปานใดบ่ได้ยาว
ก็มันประมาณนี้
คือนะรุ่นมรดกหลายกระเป๋า
แจกมรดกยังทันเบิดอยู่
เออ
ยังเหลือเสื้อผ้าอีก
เอาก็ยังว่าอันนี้มันขึ้นนะใครอยู่บัดนี้แจ้งมาแล้วหัวงอกบัดนี้
ใช้หัวงอกคือตายบ่
มีไปเบิดเอาเลย
อ่ะเดเดช็อกโกแลตเยอรมัน
สวัสดีครับไหมลูกสวัสดีครับไหม
ใส่หยังถอนงอกมือว่านนี่
เพื่อนน่ะ
ใช่อันในนี้ในนี้ก็เป็นขนมนะคะแล้วก็กล่องเอาไปใช้ได้ด้วย
มามา เดิน
อันนี้ก็ขนมค่ะ
ตาได้กินน้ำแน่ครับ
บ๊ายบาย
ไม่ปัน
แจ้งนะ
ตัวตัวแรกกับปันกัน
แจ้งมาเพราะว่าเอาทำไมงอก
อ่ะค่ะ มาจิ้มจิ้มจิ้มกันแถวนี้นะคะ
มามานั่งด้านหลังด้านหลัง
ไปอันนึงอันนึง
ฝากลังของฝากก็เป็นลังเป็นลังอยู่เต็มรถตู้บัดนี้จำพ่อได้เหมารถตู้มาใส่ของฝากสามล้านบัดนี้แห่งสิได้เหมาสองคัน
หอมบ่
เออเกินอ่ะ
กล้องมากล้องมา
คนละหาก็พอเอามาเอาของฝาก
ได้พิจารณาหาคนซื้อรถตู้ไว้เป็นประจำ
รถตู้ประจำตระกูลเลยคันหนึ่ง
โผล่โผล่หัวขึ้นมาเร็วๆ
ใช่ทำไม
ให้เข้ากล้องนะคะ
แต่ช็อกโกแลตอ่ะ
มัน
แหมมอดมาเนาะคนมาคืออันนี้
เออให้พี่มันกินด้วยค่ะ
โปรแกรมเมอร์นี่
มอดช็อกชื่อของของนอกแท้
หิ้วมาจากเยอรมันนะคะ
ๆเออ
ช็อกโกแลต
มาให้กินหน่อยก้อนหนึ่ง ถอยไปอีกลูกถอยไปอีก
แก่ยังไม่ได้อยู่หัน
เร็วเร็วเร็ว
ได้ละอยู่ใส่ละอันหัวงอก
พร้อมหรือยังพร้อมหรือยังเข้ากล้องก่อนอย่าเพิ่งกินมาเข้ากล้องนี่นี่อยู่ข้างๆนี่
ไอ้เตาปอหน้าออกไป
มองนะมองนะเฮ้ยอัน
อะไร
เออเออเออ
อะไรมีอะไร
มาที่กัน
ไปเย็นกล้องบังป้า
เตา
หนึ่งสองสามไป
ป้าก็ถ่ายหลานขึ้น
เอาเขาคือบ่จังสี่นี่
เต้ยเข้ามา
นี่นี่เขาต้อง
ไว้ไว้ได้ผู้จัดการ
อันคนนั้นล่ะ ม่อนล่ะ
เขาต้องอย่างนี้
หนูย่อตัวลงหน่อยลูก
อะไร mini heart
เออย่อลงอีกเยอะ
mini heart วัดตีอ้าว
เยอะ
อะไรอีก
ทำด้วยเหรอทำ mini heart ด้วย
ๆเออแนวนั้นแหละลูก
เออเหมือนมืออาชีพแบบนี้เหมือนมืออาชีพ
เออแบบนั้นเจ้าหน่อยก็มีดถ่ายแล้ว
ถอยไปอีกตี
กดไลค์
ถอยไปอีก
กดไลค์
นอนถ่ายด้วย
หงายท้อง
หงายท้องอีก
พอแล้ว
พอแล้ว
ยิ้วค่ะ เปลี่ยนท่า เปลี่ยนท่า
อะไรอันอันนี่นะ
เอาเอา
mini heart
หัวใจหน่อย
มินี่ได้เตาไอ้เฮาเออเดี๋ยวมาใส่กันเพลงสินะแม่
อันนี้อันดิดมัดดิดมัดอันนี้
อืมเอามาใส่กันเร็วเอาใส่กันเอา
หัวใจเอา
มินี่ใส่กันเร็ว
โอเค
เอาเอาอันนี้ไปเซลฟี่หน่อยอย่าเพิ่งแตกนะ ให้เขาไปเออบอเซลฟี่คืนมาอย่างนี้ก็จะมีหนูด้วย
เอาเป็นวิดีโอ
หนูไปอยู่นั้นเออเป็นยังเป็นวิดีโออยู่นะหนูย่อตัวลง
และแล้วหนูก็ภาค
นี่เหรอ
หนูก็ย่อตัวลง
เอาไงอ่ะ
จะพากให้
อ่า
ไอ้จับสิดิ
เออ
เออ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 
ให้มาได้ทุกคนมาเมเต้ยมาเม
ภาพด้วย
ไม่เอาหนูได้ไหมอ่ะ
ทีมนะคะครบทีมมานี่แหละลูกหลาน
วิดีโอได้นี่
นี่นี่บัณฑิตหนึ่งบัณฑิตเต้ยอันนี้ด็อกเตอร์แล้วอีกบัณฑิตหนึ่งอยู่ในห้องนะคะ ยังไม่ครบ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ thank you
ลอง
for attend <laughs> V
attention
attention V ครูอังกฤษมานำ
โอ้ยกระเป๋าหน่อยกินยังไง
อันนี้ค่า
ตาย
ตู้นะคะ
ว่าตายมาเอาเขาเต็มปาก
ครูตายป้าตบมือตบมือไหนไหนไหนเอามาดูซิต่อหน้าต่อตาซิเงินนั่น
ต่อหน้าต่อตารัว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 นะคะ
ร้านด็อกเตอร์เอาให้นะคะเหมารถมานะคะ
กาแฟหน่อย
โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
Thank you thank you
แล้วแล้วคุณหนูจะกลับกับใครยังไง
เมารถเอาเอง